สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน Kru Grape กลับมาแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของผลไม้ใช่แล้วค่ะ ผลไม้แสนอร่อย จากที่เราเรียนไปกันตั้งแต่วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี มีหลายเรื่องเลยนะคะ ที่เราเรียนรู้กันไปเกี่ยวกับผลไม้ ทั้งชื่อของผลไม้เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ประเภทของผลไม้ รสชาติของผลไม้ และประโยชน์ของผลไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆลืมกันหมดแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆลืมแล้วหรือว่าอยากกลับไปเรียนรู้เรื่องอะไรต่อ เด็กๆย้อนกลับไปดูในคลิปทางช่อง YouTube Kru Grape Channel ได้เลยนะคะ แล้ว Kru Grape ก็ยังมีเพจห้องเรียนใน Facebook ชื่อว่าห้องเรียน Kru Grape ด้วยนะคะ เด็กๆย้อนกลับเข้าไปดูได้เลยนะคะ และในส่วนของวันนี้ คุณครูมีวิธีการแปรรูปผลไม้แบบต่างๆ มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าการแปรรูปผลไม้เป็นยังไง เด็กๆบางคนอาจจะเคยรู้จัก อาจจะเคยเห็นแล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้จัก เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ว่าการแปรรูปผลไม้ มันคืออะไรนะ และมันจะเป็นอย่างไร เตรียมตัวติดตามชมกันเลยนะคะ การแปรรูปผลไม้ก็คือ ผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลที่มีมากจนเกินไป ที่ไม่สามารถขายผลสดได้ในจำนวนและในเวลาที่เหมาะสม การแปรรูปผลไม้จึงเกิดขึ้นค่ะเด็กๆ ก็คือผลไม้ถ้าเราไม่นำมาแปรรูปใช่ไหมคะ ผลที่สุกมันก็จะสุกงอมเสียเน่าได้ค่ะทำให้เราไม่สามารถรับประทานผลไม้ชนิดนั้นได้ เวลาเหลือมากๆก็เสียดายใช่ไหมคะเด็กๆ จึงเกิดการแปรรูปผลไม้ขึ้นค่ะ ยกตัวอย่าง เช่น กล้วยค่ะเด็กๆ เวลาเราซื้อกล้วยมาเป็นหวีใหญ่ๆ เรารับประทานไม่หมด แล้วกล้วยก็สุกง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สุกเร็วด้วย พอสุกก็ดำ นิ่ม แล้วก็เน่า รับประทานไม่ได้ น่าเสียดายมากๆค่ะ การที่เราจะนำกล้วยมาแปรรูปอาหาร อย่างง่ายๆก็คือทำกล้วยตาก กล้วยแขก กล้วยทอด กล้วยเชื่อม บวชกล้วย แบบนี้ค่ะ ก่อนที่คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักชื่อของผลไม้ที่แปรรูปแบบต่างๆ คุณครูมีเทคนิคและหลักการแปรรูปอาหารและผลไม้มาฝากเด็กๆก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะนำผลไม้มาแปรรูป ผลไม้ชนิดนั้นต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ เช่น ยังไม่เน่า ยังไม่เสีย และก่อนที่เราจะแปรรูปผลไม้ เราต้องไม่นำสารปรุงแต่ง สารกันบูดมาใช้ในการแปรรูปอาหารนะคะ เพราะว่ามีโทษกับร่างกาย ไม่มีประโยชน์ค่ะ และการแปรรูปอาหารยังสร้างรายได้เสริมได้ด้วยนะคะ สามารถนำมาขายได้ หรือว่านำมาแจกเพื่อนก็ได้ค่ะ ในหน้าต่อไป คุณครูมีรูปภาพเกี่ยวกับการแปรรูปผลไม้แบบต่างๆ มาให้เด็กๆดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าการแปรรูปผลไม้จะมีอะไรบ้าง ผลไม้ชนิดแรกที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดู อะไรคะ เด็กๆดู มะม่วง ใช่แล้วค่ะ มะม่วง เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆลองเดาซิ มะม่วงเราจะมาแปรรูปผลไม้เป็นอะไรได้บ้างนะ ทำมะม่วงกวนได้ค่ะ เด็กๆเคยทานมะม่วงกวนไหมคะ ทำอะไรได้อีกนะ มะม่วงดอง มะม่วงแช่อิ่ม ได้หมดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเคยทานไหมคะ อย่างที่สอง อะไรเอ่ย สับปะรดค่ะ ใช่แล้วค่ะ สับปะรด เราจะมาแปรรูปสับปะรดเป็นอะไรได้บ้างนะ ทำสับปะรดเชื่อม สับปะรดกวน แยมสับปะรด หรือทำน้ำสับปะรดก็ได้นะคะเด็กๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไป เงาะ ใช่แล้วค่ะ เงาะ เงาะนี่เวลาเราทานผลสดๆก็อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่เงาะมีเม็ด เด็กๆจะต้องเอาเม็ดออกก่อนนะคะ เงาะเอามาแปรรูปเป็นผลไม้แปรรูปได้ก็คือ เงาะเชื่อมที่เป็นเงาะกระป๋อง แล้วก็เงาะลอยแก้วค่ะ เดี๋ยวนี้มีน้ำเงาะด้วยนะคะ เอาเนื้อเงาะผสมกับน้ำเชื่อมเอาไปปั่น ก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะเด็กๆ ผลไม้ชนิดต่อไป สตรอเบอรี่ใช่แล้วค่ะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่เวลาเราทานผลสดๆอร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆชอบทานไหมคะคุณครูชอบทานมากๆเลยค่ะสตรอเบอรี่เราสามารถมาแปรรูปผลไม้เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งสตรอเบอรี่เชื่อมน้ำปั่นสตรอเบอรี่หรือแยมสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะเด็กๆได้หลายอย่างเลยค่ะแถมอร่อยมากๆด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ ทุเรียนใช่แล้วค่ะเด็กๆทุเรียนเราสามารถนำทุเรียนมาแปรรูปได้หลายอย่างเลยค่ะเช่นทุเรียนกวนข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็ทุเรียนอบแห้งค่ะทุเรียนทอดอย่างเดียวกันค่ะเด็กๆอร่อยมากๆเลยนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปค่ะ พุทราใช่แล้วค่ะพุทราสามารถนำมาแปรรูปอาหารเป็นพุทรากวน พุทราเชื่อม พุทราแช่อิ่มก็ได้นะคะเด็กๆต่อไปค่ะ กีวี กีวีเราสามารถนำมาแปรรูปเป็นกีวีอบแห้ง กีวีเชื่อมน้ำกีวีก็ได้นะคะ อย่างต่อไปค่ะ มะขามมะขามสามารถนำมาแปรรูปได้หลายอย่างเลยนะคะเช่นมะขามเปียกที่เอาไว้ปรุงรสในอาหาร มะขามคลุกน้ำตาลมะขามจี๊ดจ๊าดมะขามแช่อิ่มมะขามดองได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับตัวอย่างผลไม้ที่แปรรูปที่คุณครูนำมาให้เด็กๆชมเด็กๆรู้จักหลายๆอย่างเลยใช่ไหมคะคุณครูมั่นใจว่าเด็กๆต้องเคยรับประทานด้วยแต่ละอย่างก็อร่อยแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีคลิปเพลงผลไม้สนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหลังเพลงจบนะคะ
พลายฟ้ามาแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้พลายฟ้าด้วยนะครับ
พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานช่ำหนู ชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์
เพลงผลไม้ สนุกไหมคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราก็เรียนเกี่ยวกับผลไม้มามากมายแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าคุณครูจะมีหน่วยอะไรมาสอนเด็กๆอีก เด็กๆรอติดตามชมนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมทำใบงาน ใช่แล้วค่ะ ใบงานวันนี้ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ใบงานวันนี้ก็คือให้เด็กๆทบทวนผลไม้ที่เราเรียนกันมานะคะ วงกลมล้อมรอบภาพผลไม้และระบายสีเฉพาะภาพที่วงกลมนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมหัดเขียนชื่อด้านล่างด้วยนะคะ เด็กๆจะได้เขียนชื่อของตนเองได้อย่างคล่องๆค่ะ เด็กๆพยายามอย่าเขียนต่อหัวนะคะ เขียนหัวและลากขึ้นไปเลยนะคะ อย่าต่อหัวนะคะ เดี๋ยวจะติดเป็นนิสัยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูในอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ